หนุ่มเชียงรายโร่รับทราบข้อหานำภาพเนวินตัดต่อยืนแลบลิ้นหัวเราะแปะข้อความ วี เอ อาร์ โพสต์เฟซบุ๊กทำอับอายเสียหาย นายวรากรขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบหก ปี หนุ่มชาวตำบลเชียงราวเชียงเรือง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ได้เดินทางเข้าพบ ร้อยตำรวจเอกธงรัตน์เขียวสนาม รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากที่นายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้มอบอำนาจให้ผู้แทนเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.บ้านกรวดให้ดำเนินคดีกับผู้ใช้เฟซบุ๊กรากรสืบเนื่องจากผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวได้นำภาพที่ นายเนวินยืนและแลบลิ้นหัวเราะจำนวน สิบเอ็ด ภาพที่มีการตัดต่อเติมหรือดัดแปลงแล้วนำข้อความ วี เอ อาร์ มาเติมใส่ในมือของนายเนวินและโพสต์ภาพ ข้อความดังกล่าวลงใต้เพจเพจหนึ่งที่เปิดเป็นสาธารณะประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ว่านายเนวินโกงการแข่งขันและคุมเกมการแข่งขันฟุตบอลที่กรรมการตัดสินต้องเข้าข้างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันเป็นการได้เปรียบทีมคู่แข่งซึ่งถือว่าเป็นภาพและข้อความอันเป็นเท็จทำให้ผู้ที่ถูกตัดต่อและนำไปโพสต์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังหรือได้รับความอับอาย และเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งพฤติการและการกระทำดังกล่าวของผู้ต้องหาเป็นความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อาจเข้าถึงได้ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของบุคคลอื่นและภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใดก็ตามทำให้ผู้อื่นเสียชื่อ เสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังหรือได้รับความอับอายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ทางพนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งข้อกล่าวหานายวรากรสองข้อหาคือนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแต่นายวรากรให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาลหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาแล้วพนักงานสอบสวนได้ปล่อยตัวไปจากนั้นจะได้สรุปสำนวนส่งอัยการเพื่อพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ทางด้านพันตำรวจเอกกำพลวงศ์สงวนผู้กำกับการสภ.บ้านกรวดที่กล่าวว่ากรณีดังกล่าวที่มีการนำภาพที่ได้ทำการตัดต่อดัดแปลงมาไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อด้วยตัวเองหรือนำภาพมาจากไหนก็ตามแล้วทำการโพสต์แชร์ใน เฟซบุ๊ก ถือเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ที่ถูกตัดต่อได้รับความเสียหายอับอายขายหน้าถือเป็นความผิดฐานเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งมีโทษจำคุกและปรับตามกฎหมาย จึงอยากจะฝากเตือนผู้ที่คิดจะโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นใดๆก็ควรระมัดระวังไม่ควรจะละเมิดซึ่งกันและกันเพราะหากมีการพาดพิงทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายถูกดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับเคสนี้ผู้กระทำผิดต้องเดินทางมาไกลจากจังหวัดเชียงรายเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าใช้จ่ายและยังถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกด้วย
เป็นการโพสต์ภาพที่มีการตัดต่อเอาหน้าผู้เสียหายเนี่ยมาแปะไว้อยู่ในภาพแล้วทำการแชร์ทาง เฟซบุ๊ก ลักษณะของการกระทำลักษณะนี้ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อด้วยตัวเองหรือนำภาพมาจากไหนก็ตามแล้วมาโพสต์แชร์เนี่ยเป็นการนำเข้า สู่คอมพิวเตอร์นะครับทำให้ผู้ที่ถูกตัดต่อภาพได้รับความอับอาย ขายหน้านะครับก็จะมีอัตราโทษและส่วนในเรื่องของการหมิ่นด้วยการโฆษณาอีกเรื่องหนึ่งอีกข้อหาหนึ่งครับโดยทั้งสองข้อหานั้นในเรื่องของการนำเข้าสู่พรบคอมนะครับก็จะมีอัตราโทษ จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทส่วนเรื่องหมิ่นด้วยการโฆษณาก็จะมีอัตราโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท นะครับ
อยากจะเตือนอะไรคนที่ทำลักษณะแบบนี้บ้างคะ
ลักษณะของ การโพสต์หรือการแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเกมกีฬาหรือจะเป็นเรื่องสาธารณะทั่วไปครับทุกคนก็ต้องอยู่ในกรอบไม่ควรที่จะละเมิดซึ่งกันและกันหากเราไปละเมิดผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนคนธรรมดาอย่างเราก็ตามและถูกตัดต่อนำภาพไปแอบอ้างก็ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นก็อย่ากระทำกันเลยนะครับสำหรับเคสนี้เนี่ย เจ้าตัวต้องเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายระยะทางก็หลายกิโลครับ เดินทางมาเสียทั้งเงินเสียทั้งทองและเสียทั้งเวลาวันนี้ก็มาที่โรงพักสภ.บ้านกวดเราก็ได้ดำเนินการแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายทุกข้อหาครับแล้วก็ถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ย
นิวส์ยี่สิบสี่นิราชทิพย์ศรี
พบการกระทำความผิดในข้อหาอื่นเราก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มไปครับ
รายงาน